เรื่องสิ่งแวดล้อมกันบ้างนะคะป้ายนี้เราได้นำเสนอไปเมื่อวานนี้เองค่ะกรณีที่ชาวบ้านใหม่ใต้ที่อำเภอป่าแดดตำบลป่าแดดจังหวัดเชียงรายนี่นะคะเขาร้องมาว่ามีฟาร์มหมูแถวบ้านนี่นะคะโอ้โหส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปหมดเลยนะทนไม่ไหวกันแล้วก็มาร้องทุกข์กับเรานี่นะคะปรากฏว่าล่าสุดนะคะทางศูนย์ดำรงธรรมค่ะได้สั่งให้ผู้ประกอบการนั้นระงับกิจการชั่วคราวแล้วล่ะค่ะเพื่อให้ไปจัดการผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจะได้แก้ไขกันไม่ให้เดือดร้อนชาวบ้านนะคะติดตามเรื่องนี้กันนะคะ นายทวีสุทธิถนอมค่ะหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเชียงรายในฐานะเลขาธิการศูนย์ดำรงธรรมเชียงรายพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบฟาร์มหมูของนางพรพิมลวรสัตยากรนะคะซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้านใหม่ใต้หมู่ 6 ตำบลป่าแดดอำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายไปสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองค่ะพอเรานำเสนอเสร็จช่วงเช้านะคะลงพื้นที่กันช่วงบ่ายเลยนะคะและคุณทวีก็บอกว่าฟาร์มหมูแห่งนี้เนี่ยส่งกลิ่นเหม็นและก็มีผลเสียต่อระบบน้ำใต้ดินที่เอามาอุปโภคบริโภคที่ชาวบ้านร้องเรียนจริงนะคะก็มีชาวบ้านเดือดร้อนกว่า190หลังคาเรือน700กว่าคนเนี่ยแหละค่ะจึงมีคำสั่งให้หยุดเลี้ยงชั่วคราวเพื่อดำเนินการปรับปรุงค่ะทางจังหวัดได้ให้ทั้งสองฝ่ายจัดทำเป็นบันทึกข้อตกลงร่วมกันเลยนะคะโดยให้มีการจำหน่ายหรือเคลื่อนย้ายสุกรทั้งหมดออกจากฟาร์มภายใน10วัน และผู้ประกอบการก็ต้องจัดบ่อบำบัดน้ำเสียโดยไม่ปล่อยลงลำเหมืองสาธารณะเช่นเดิมนะคะแล้วก็ให้แก้ไขปัญหาน้ำบาดาลที่ได้รับผลกระทบด้วยส่วนเรื่องของการจัดทำบ่อก๊าซชีวภาพและ จำกัดกลิ่นเหม็นเนี่ยนะคะก็ต้องทำด้วยเช่นกันค่ะโดยจะต้องจัดทำประชาคมและศึกษาผลกระทบในพื้นที่อย่างเคร่งครัดค่ะ
ชาวบ้าน ได้รับผลกระทบ จริงฮะเรื่องนี้ก็ได้มีการคุยกับผู้ประกอบการและทางปศุสัตว์เนี่ยก็ขอให้เขาหยุด ปิดปรับปรุงกิจการทางชาวบ้านเขาก็คงจะให้เปิดดำเนินกิจการไม่ได้ จะต้องมีคณะกรรมการทั้งสองฝ่ายลงไปพิสูจน์ ว่ามีการดำเนินการจริงหรือเปล่าถึงจะให้เลี้ยงต่อไปได้ อันนี้เป็นข้อตกลงที่ได้ทำร่วมกันทั้งสองฝ่าย ก็เป็นการยุติในเรื่องของการร้องเรียน
ทางด้านผู้ประกอบการบอกค่ะว่าก็พร้อมที่จะดำเนินการปรับปรุงละค่ะตามความต้องการของชาวบ้านและหากดำเนินการเสร็จก็จะให้ชาวบ้านมาตรวจสอบเลยถึงจะนำสุกรมาลงเลี้ยงใหม่เพื่อประโยชน์แก่ทุกฝ่ายละค่ะ
หนึ่งก็คือเรื่องน้ำเสียนะเจ้าเนาะ สองก็คือถนนนะเจ้าเนาะทำซ่อมถนนให้มันดีที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะเจ้าสามทำเสาไฟนะเจ้าเนาะสี่ทำบ่อแก๊สชีวภาพเจ้า ก็จะทำทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็ถ้าเสร็จแล้วก็จะเชิญคณะกรรมการหรือว่าเจ้าบ้านเปิ่นบางส่วนไปตรวจสอบดูถ้าว่าเปิ่นโอเคเรียบร้อยเขาก็จะถึงเอาหมูลงเจ้า
ทางด้านตัวแทนชาวบ้านก็ขอขอบคุณไปยังหน่วยงานที่ให้ความสำคัญแล้วก็ร่วมมือกันหาทางออกที่ดีที่สุดละค่ะนี่นะคะทั้งศูนย์ดำรงธรรมด้วยแล้วก็ผู้ประกอบการเองด้วยนะคะก็มานั่งเซ็นบันทึกข้อตกลงกันเลยละค่ะแหมเป็นภาพที่ชื่นมื่นค่ะ
ขอขอบคุณศูนย์ดำรงธรรมนะครับที่มาช่วยเหลือชาวบ้านนะครับและข้อเรียกร้องอย่างดีนะครับที่เขาทำกันขึ้นนะครับก็ชาวบ้านก็พอใจนะครับก็ได้กลับบ้านกันไปแล้วนะครับเขาก็ขอขอบคุณศูนย์ดำรงธรรมเป็นอย่างมากนะครับถ้าเขาไปที่ฮั่นนะครับ เขาไม่ดีจบครับเอาไปที่ฮั่นนะขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
เรื่องนี้นะคะถ้าเป็นหนังเป็นละครดูเหมือนจะจบลงด้วยดี happy ending นะคะแต่การแก้ไขปัญหาก็ต้องแก้กันอย่างระยะยาวและถาวรด้วยนะคะไม่อย่างนั้นก็อาจจะต้องมาร้องกันอีกหลายๆรอบนะคะดังนั้นเป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการค่ะแก้ไขโดยเร็วนะคะเพื่อความสุขของทุกๆคนทั้งสถานประกอบการและทั้งชาวบ้านที่อยู่รอบๆด้วยค่ะ